สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ ก็คลิปเมื่อวานนะครับ ผมก็ได้รีวิว Jack the Ripper ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวคู่เทพ 9 ดาวตัวที่ 2 กันนะครับ ก็คือจะเป็นตัวซากะนะครับ หรือศากยมุนีนะครับ หรือใครจะเรียกบุดด้าอันนั้นแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ พร้อมกับดาบริมุรุนะครับ ก็คือจะเป็นดาบธาตุน้ำนะ เป็นโดนแน่นอนนะครับ นี่นะโดนแน่นอนนะครับ ดาบริมุรุนะครับอ่ะ โอเคนะครับ ก็ Ranger ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่เราบอกกันไปเบื้องต้นเนาะว่าเขาทำออกมาค่อนข้างแปลกไหวพริบยืนใกล้นะครับ skill ไม่มี damage ทะลุนะครับ ซึ่งเราคาดหวังกับตัวเนี้ยผมก็คาดหวังนะ เพราะว่าในอนิเมะเนี่ยผมก็ชอบตัวนี้นะครับ เขาเป็น แนวแบบตลกตลกเฮฮาใช่ไหมแล้วก็มีความเก่งนะครับ แต่พอมาในเกมเนี่ยแบบมันไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่เนาะ หรือว่าหลาย ๆ คนนะเลยทำให้แบบ มันดูผิดหวังนะครับ มันทำให้เราน่าผิดหวังไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าตัวซากะเนี่ยนะครับมันจะ ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปตีกับตัว Ranger ด้วยนะ ก็พอดีเสื้อขาดนะครับ ต้อง โอเคนะครับ ก็เสื้อขาดไม่เป็นไรนะครับพอดีเสื้อขาด <laughs> ใส่เสื้อตัวผิดมาอ่ะโอเคนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโดนแน่นอนนะครับ ถามว่าโดนแน่นอนคุ้มไหม กับการใส่ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าถามในมุมผมผมก็มองว่า ถ้าเกียร์เหลือใส่ได้เกียร์เหลือใส่ได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกียร์ไม่เหลือจริงๆ ก็ใส่เป็นพวกไม้กระทาปล่อยตัวไวนะครับ หรือไม่ก็แบบเป็น Ranger แบบ เอาเกียร์พวกโดนแน่นอนเนี่ยไปใส่ให้ Ranger ตัวอื่นๆดีกว่านะครับ ก็ยังเบาบางอยู่นะอาจจะแบบไม่มีเลือดไง ไม่มีเลือด1จุดก็ ถือว่าผมว่ามันเบาบางไปหน่อย <laughs> อ่ะ นะก็มันเป็นไหวพริบอะมันไม่แปลกครับที่มันจะเบาบางนะครับ ถ้าอยากจะให้ Ranger ตัวนี้เก่งเนี่ยมันก็ต้อง มีเกียร์ support ระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้นะ ก็ damage ก็ใช้ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ ก็ ประมาณ Jack the Ripper นะครับ แต่ Jack the Ripper ที่ผมรีวิวเมื่อวานเนี่ยมันจะมี damage พิษติดมาด้วยทำให้บอสเนี่ยเลือดลดไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะข้ามบ้างหรือเปล่า <laughs> ระยะ skill ขนาดไหนนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ คือ Ranger skill ข้ามหลังดีครับ เพราะว่ายิ่งเป็น Ranger damage มี skill ข้ามหลังเนี่ยมันทำให้แบบเราแบบไปจัดการกับแบบพวกตัวที่แบบ มันเป็นตัวป่วนอะอย่างแบบพวกตัวที่มันเก่งๆเนี่ยพวกสายไหวพริบว่องไวเนี่ยเก่งๆเนี่ยจะยืนข้างหลังเนาะถ้าเรามี damage ที่แบบมันข้ามหลังเนี่ยมันจะทำให้เรามี damage ไปเคลียร์กองหลังเขาทำให้เรามีโอกาสชนะศัตรูได้มากขึ้นนะ โอ้โหเนี่ยหายเลยวะ <laughs> อ่ะก็ระยะประมาณนี้นะครับนี่เลยจากจุดข้างหน้านะครับมาโซนตรงตัวเขียวก็ ประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แต่ผมว่ามันก็ได้นะแต่ด้วยความ Ranger มันเป็นสายไหวพริบนะครับแล้วมันยืนใกล้ไปหน่อย พูดกันตามตรงนะเป็นสายไหวพริบแล้วยืนใกล้เนี่ยคือแบบ ถ้าไปเล่นใน PVP มันอาจจะแบบโดน damage ธาตุไม้ตบเอานะครับเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำอ่ะตัวไม้เก่งๆมันเยอะนะครับแล้วมันต้องแบบมันต้องถึกจริงๆอ่ะยืนขนาดนี้เองอ่ะใช่ไหมยังไงโอ้โหไปเลื่อนเวลให้เขาด้วย <laughs> อ่ะโอเคนะครับยินดีด้วยนะครับเลื่อนเป็น U54 แล้วนะครับอ่ะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซากะนะอ่ะเดี๋ยวเอาไปทดสอบกับทีมผมนะครับผมตั้งไว้แล้วนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Jack the Ripper นะครับซึ่งผมปรับเปลี่ยนเกียร์ไปเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวมันจะ ไอ้นี่เกินไปนะครับอันนี้ผมใส่เกียร์ธรรมดาเดี๋ยวมาดูกันว่าเจอกับ Jack the Ripper เนี่ยจะเป็นยังไงนะซึ่งมันชนะทางธาตุกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะJack the Ripper ทะลุอมตะJack the Ripper ทะลุอมตะนะครับ ส่วนซากะนะครับไม่มีทะลุอมตะนะครับ โอเคนะครับก็ปราบได้นะครับก็ปราบได้นะผมว่ามันก็ถึกอะใช่ไหม แต่ด้วยความเราชนะทางธาตุเนาะชนะทางธาตุด้วยนะครับ นี่ แต่ก็ยังต้องใช้เวลาจัดการอยู่เหมือนกันเนาะ ต้องใช้เวลาจัดการนะครับ โอ้โหอ่ะโอเคนะครับก็ชนะแจ็ค เดอะริปเปอร์ไปนะครับเรียบร้อยนะครับแจ็คไม่ไหว ยังไม่ไหวยังไม่ไหวนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันบ้างนะครับก็จะเป็นบากิเป็น9ดาว max เป็นบากิ9ดาว max นี่นะฮะเกียร์ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปซัดกันหน่อยดีว่าเป็นยังไงนะฮะ ไป บากิเดี๋ยวไปดูทางด้านบากิกันบ้าง โอเคนะครับเดี๋ยวผมกด auto ไปเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว บากิมาถึง stun นะครับบากินี่มีอมตะนะมีอมตะนะครับเฮ้ยแต่ก็เคลียร์หายนะ damage หายเพราะว่าบากิผมเบาบางแต่ผมอ่ะใช้บากิเป็นความสามารถไอ้นี่พีชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งบากิผมสร้างกองทัพอ่ะแล้วฆ่าตายเนี่ยมีโอกาสสุ่มพีชีพสูงมากครับอันนี้บอกตรงนะ ผมใช้พีชีพ2ด้วยไงแบบ เนี่ยถ้าตายปุ๊บก็เนี่ยมีโอกาสดึงศัตรูตายไปด้วยนะครับนี่เลย ผมใช้พีชีพนะ โอเคนะครับโดนโอ้มันโดน stun ง่ายไปปะ <laughs> ใช่ไหมเอ้ยเราชนะทางธาตุมันต้องแบบหลบดีหน่อยอะไรอย่างงี้ปะแต่นี่มันแบบ มันดูแบบเอาพาร์ทไปก่อนดิ <laughs> มันดูแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะนะครับมันดูโดนแบบ stun อะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะ มันก็จะเคลียร์ลำบากนะเขาแบบมีไอเนี่ยเนาะ damage แล้วเขาแบบ9ดา max เนาะปล่อยตัวไวกว่าเราด้วยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับก็ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวนะครับยังไม่ไหวนะอ่ะก็เดี๋ยวมาดูทางด้านตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวไฟเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวทดสอบชนะทางธาตุก่อนว่ามันตีกับธาตุไหนไหวมั้งวะ อันนี้เป็นตัวรีวายนะครับรีวายเกียร์ผมเกียร์ฟรีอ่ะเกียร์ประมาณนึงละกันพวกคาถาคริสต์มาสกระดิ่งอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ ไหวไหมนะครับโดนหยุด5วินะ อย่างรีวายนี่มีหยุด5วินะครับก็ถือว่าติดอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหรีวายทำไมมันหลบดีจังวะ <laughs> เดี๋ยวต้องปั้นมาเล่นแล้วมั้งเนี่ยรีวายนะหลบดีเหลือเกินนะครับ นี่ครับปึ๊บ อ่ะก็ยังชนะนะยังชนะตัวรีวายไปได้นะครับ ชนะได้ครับเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว ทาเคมิจินะครับทาเคมิจิไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูซิ ทาเคมิจิ ทาเคมิจิว่า damage เป็นยังไงเราชนะทางธาตุเขาด้วยนะ นี่ต้องหายนะทาเคมิจิมีอมตะเห็นไหมว่าถ้า Ranger เนี่ยไม่มี damage ทะลุอมตะเนี่ยเวลาพอเจอ Ranger ที่เขามีอมตะเนี่ยมันจะทำให้เขายืนได้เห็นปะเห็นทาเคมิจิไหม ต้องแบบรอให้อมตะหายก่อนหรือไม่ก็ต้องพึ่ง Ranger ล้างอมตะอะไรพวกนี้นะครับถึงจะแบบเคลียร์ได้นะก็จะต้องใช้งานลำบากนิดนึงนะครับ แต่เบื้องต้นก็โอเคนะด้วยความที่ตัวนี้ก็มีอมตะเหมือนกันก็ถือว่ากันพวกขี่เป็นอาวุธได้นะครับ พวกขีปนาวุธเนาะการพวกขีปนาวุธนะขออภัยนะโดนแซวใหญ่เลยขี่เป็นอาวุธนะฮะขีปนาวุธเนาะเรียกผิดนะครับคือผมเรียกจนชินแล้วนะครับขี่เป็นอาวุธ <laughs> ต้องเรียกว่าขีปนาวุธเนาะขออภัยนะขออภัยอ่ะ ก็แบบพอกันได้อยู่เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะแต่ก็จบนะครับแต่เห็นไหมว่ามันจะลำบากนิดนึงถ้าเจอแบบ Ranger ที่เขามีแบบ อมตะนะครับต้องใช้เวลาในการล็อกอมตะหายหรือไม่ก็ใช้พวกตัวแบบ ยกเลิกอมตะของศัตรูอะไรพวกนั้นนะครับจึงจะใช้งานเหมือนใช้เป็นทีมใช้ร่วมกับทีมประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูทางด้านแพ้ทางธาตุกันบ้างว่าจะไหวไหมอันนี้แพ้ทางธาตุนะครับก็จะหลักๆเลยนะครับผมว่าเจอกันอยู่แล้วตัวนี้นะครับตอนนี้แบบหยิบมาเล่นกันเยอะนะครับเจอแน่นอนนะครับก็จะเป็นตัวชิเงโอะนะครับเดี๋ยวมาดูว่าแพ้ทางธาตุเป็นยังไงบ้าง ไม่ไหวนะครับผมเกียร์อาจจะดีด้วยระดับหนึ่งนะครับแต่มันไม่ไหวจริงนะครับก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ฝั่งนั้นก็ลอบสังหารเรานะแต่แบบเรายังไม่ทันทำอะไรเลยหายแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ก่อนดิ โอ้โหเอาน้ำแข็งไฟไปก่อนนะ พัดไปก่อนครับโอ้โหตายละทำอะไรไม่ได้เลยครับผม ผมมองว่าใส่โดนแน่นอนก็ไม่คุ้มนะ เอาไปใส่ให้ Ranger ตัวอื่นดีกว่านะครับ เอาไปใส่ให้ Ranger ตัวอื่นๆดีกว่านะครับที่มันเป็นตัวแบบ damage ทะลุจริงๆอะครับ ไม่ไหวครับ แพ้ทางธาตุคือจบเลยและยืนใกล้แบบนี้ตัว damage เก่งๆมีเยอะผมว่าในทีมอะต้องมีบ้างแหละตัว damage เก่งๆไม่ไหวครับนะแต่มาดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็เพิ่งจะผ่านไปเหมือนกันนะครับเป็น damage ธาตุไม้เหมือนกันโอ้โหเห็นไหมว่าเกมเขานั่งมาทางไม้แล้วมันใช้งานดีอะ แล้วมันเป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ย <laughs> คือมันจะเอาอะไรไปชนะอันนี้ก็จะเป็นตัวมาจิโร่นะมาจิโร่โอ้โหไหวไหมอะ เรียบร้อยครับทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ คือผมคิดว่า buff มาก็ยังลำบากอะในอนาคตอะเนาะถ้าแบบใช้หวังใช้ระยะยาวตัวนี้ผมว่ามันลำบากนะ เพราะว่าแบบ มันเป็น damage นะ มันเป็นตัวไหวพริบน้ำนะครับแล้วยืนใกล้แบบนี้นะครับ แล้วพอไปเจอไม้ที่แบบเก่งๆเนี่ยมันผมว่ามันเหนื่อยนอกจากเขาจะปรับระยะให้มันยืนไกลสุดป้อมอย่างเงี้ยอันนี้มีโอกาสลุ้นอยู่เหมือนกันนะ ยืนไกลสุดป้อมอะไรแบบนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็เจอไม้ไม่ไหวจริงๆนะสำหรับตัวซากะนะครับคือบางคนอาจจะบอกว่าก็เกียร์แค่นี้มันจะไปสู้กับตัวแบบที่มันเกียร์ดีอันนี้คือเรามองกันในมุมใช้งานไงตามที่เรามีอย่าง ID ที่มีเกียร์ประมาณนี้เนี่ยแล้วแบบเราไปเจอลีกที่แบบเขามีเกียร์ประมาณหนึ่งประมาณผมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า Ranger ตัวไหนมันเก่งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องพึ่งเกียร์เยอะก็มีนะครับสังเกตพวกตัวแฝงอย่างเลมเอมิเลียแต่ก่อนมาเนี่ยเกียร์ฟรีก็ตบเกียร์ตึงได้นะครับเพราะว่า Ranger มันมาโหดมากหรือไม่ก็เป็นแบบพวกชิงเงโอะเงี้ยใช่ไหมธาตุไม้ที่แบบ เฮ้ยมีเกียร์อัปเกรดธาตุก็เก่งแล้วนะครับมีโดนแน่นอนก็บวกให้มันเก่งเข้าไปอีกประมาณนั้นนะครับไปเดี๋ยวผมขอจัดทีมไปลง PVP กันสักนิดสักหน่อยกันละกันว่าเล่นเป็นทีมจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวซากะยามุนีของเรานะครับจัดทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวซากะอันเบโดนะครับผม อาดูบิทอาดูบิทประมาณนี้นะครับไอประมาณนี้โอ้ไอมีโดนแน่นอนด้วยนะครับริมูรุนะครับแล้วก็จะเป็นบาวร็อกนะไปเดี๋ยวเราไปซัด PVP กันสัก2เกมนะครับว่าเอ้ยในลีกระดับอันนี้ลีกระดับทองเนาะกำลังจะขึ้นเพชรเนี่ยตัวศากยมุนีไหวไหมนะฮะอันนี้เลยเนี่ยเจอ damage แซลลี่หน้าไม้เนี่ยดูดีว่าจะยืนได้หรือเปล่า แซลลี่หน้าไม้ hyper max นะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะไหวไหมนะครับไป นี่ โอเคครับปึ๊บ ไหวไหม ปล่อยทีม2ไปก่อน <laughs> นี่นะครับตัว ซากะเรานะครับก็ผมเอ้ยมันยืนได้ว่ะนะเล่นรวมๆเนาะ ยืนได้อยู่ยืนได้อยู่นะอาจจะยังไม่เจอพวกไมกี้นะพวกชิงเงโอ เอมิเลียอะไรพวกนี้เนาะ ถือว่ายืนได้นะได้อยู่ได้อยู่ผมนึกว่าแบบจะโดน damage ไม้หายเลยนะครับก็ถือว่ามาเล่นในทีมมันยืนได้อยู่นะเนี่ย ยืนได้ยืนได้ครับเล่นในทีมยืนได้นะ โอเค โหแต่โดนเสกยับยับเลยน้ำแข็งไฟไปก่อนนะ อ่ะ โอเคนะผมว่าเล่นทีมก็ไม่น่าเกลียดนะตัวซากะนะ ได้ไหม โอเคครับอ่ะนี่นะเอ้ยยืนเป็นกองทัพเลยอ่ะ โอเคนะโอ้โหเขาก็ยืนเป็นกองทัพเราก็ยืน <laughs> ยื้อกันมานะนี่นะ ไม่โอเคนะครับโอ้นี่นะหน้าไม้เขาก็ยิงนะโอ้ ผมว่าต้องพัดแล้วล่ะนะครับเกมยื้อนานจัด โอเคอ่ะ ไหวไหมโอ้โหไม่น่าพัดเลยพัดทีเกมพลิกเลย <laughs> อ่ะโอเคนะมาเล่นจริงก็ได้นะถ้าไม่เจอตัว damage ไม้โหดๆเนาะผมว่ามันก็ เล่นได้นะเล่นได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเนี่ยมันจิโร่นะครับ อันนี้เรียม9ดาวเดี๋ยวลองเจอทีมนี้ดูนะเจอไมกี้ ไมกี้ไฮเปอร์แม็กนะครับดูสิว่าหายไหมคือถ้าแบบเจอแค่ไมกี้ไฮเปอร์แม็กหายแล้วเกียร์เขาเป็นเกียร์ฟรีผมว่ามันไม่น่าทำเท่าไหร่ไม่ค่อยคุ้มนะ เก็บกบไว้ทำตัวอื่นดีกว่า เก็บไม่ก็ไปรอ collabo หน้าดีกว่าแต่ถ้าแบบ มันได้อยู่นะเล่นทีมมันขึ้นพลาดอยู่นะหลบ skill ดีอยู่นะครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับตานี้เราชนะนะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะเฮ้ยเล่นทีมมันดูได้เนาะมันอาจจะเป็นทีมรอบข้างดีป่ะ <laughs> เนี่ยเล่นทีมมันยืนได้นะแต่มันยืนใกล้มากเลยเห็นไหม แต่ผมว่าในลีกตำนานอาจจะเหนื่อยนะใช้ตัวนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่เล่นทีมเล่นได้นะ เล่นทีมเล่นได้เหมือนกันนะครับเหมือน มันจิโร่เขาอ๋อมันจิโร่เขาเกียร์ประมาณนี้อ่ะก็ถือว่า ในลีกไม่สูงมากผมว่าตัวซากะนะครับหรือศากยมุนีเนี่ยเล่นได้ละกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซากะนะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ